ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ ยี่สิบสี่ หน้าที่ สองร้อยแปดสิบห้า อกุศลสูตร ว่าด้วย อกุศลธรรม และกุศลธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอกุศลธรรม และกุศลธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อกุศลธรรม อะไรบ้าง คือ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด สอง มิจฉาสังกัปปะ ดำริผิด สาม มิจฉาวาจา เจรจาผิด สี่ มิจฉากัมมันตะ กระทำผิด ห้า มิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพผิด หก มิจฉาวายามะ พยายามผิด เจ็ด มิจฉาสติ ระลึกผิด แปด มิจฉาสมาธิ ตั้งจิตมั่นผิด เก้า มิจฉาญาณะ รู้ผิด สิบ มิจฉาวิมุตติ หลุดพ้นผิด ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อกุศลธรรม กุศลธรรม อะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ เก้า สัมมาญาณะ รู้ชอบ สิบ สัมมาวิมุตติ หลุดพ้นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า กุศลธรรม